ครับ วันนี้เฮาจะมาเฟิกหัดเขียนอันค่าวแบบพญาพรหมต่อนะครับ <laughs> หันก่อ ตี้ว่ามันม่วนนักม่วนหนานะ แต่ว่าก็ว่ากั๋นไปแล้วนะครับ อันบาทตี้ 1 นั่นนะ อันเขียนอย่างใดนะครับ เฮาปิ๊กไปก่อนแล้วนะ ปิ๊กไปก่อนนะ โอเคนะครับ เนี่ยตะวา หันก่อ ตะวาตี้เฮาเขียน หันก่อ ค่าวโบราณมีมาแต่เก๊า เป๋นฮากเหง้า เมินนานหลายปี๋ อันนี้ก็แล้วแต่นะ เฮาจะเอาอย่างใดนะ สังเกตนี่ก่อนนะ สังเกตนี่ก่อน หันก่อ แต่ว่าลืมบอกไปนะครับ อันเก๊านี่เป๋นเสียงตรี เหง้าเป๋นเสียงโทพิเศษ หันก่อ เนี่ย เปิ้น <laughs> ไอ้ค่าวอันโบราณเปิ้นนะครับ ตั้งแต่ค่าวหงส์หิน ค่าวพญาพรหม ค่าวหยังมาแล้ว เปิ้นจะเอาเอกส่ง <laughs> เอกส่งเสียงตรี เอกส่งเสียงโทพิเศษ นั่น แต่เก๊า หันก่อ แต่เป๋นไม้เอกเสียงเอก หันก่อ มันม่วน มันม่วนนะ มันม่วนนะ แต่เก๊า หันก่อ ฮากเหง้า ฮากนี่เป๋นเสียงโทปกตินะครับ หันก่อ ก็อนุโลมหื้อเป๋นเอกส่งได้นะครับ หันก่อ ฮาก ฮาก หันก่อ มันอันไม้เอกนะ มันมีสองเสียงนะครับ หันก่อ มันมีไม้เอกอันเสียงโทก็มีนะครับ หันก่อ ก็เลยอนุโลมมาเป๋นเสียงโท ฮากเหง้า หันก่อ ฮากเหง้าก็แต่เก๊า หันก่อ มันเป๋นเอกส่งนะครับ หันก่อ เนี่ย มีมาแต่เก๊า <laughs> เป๋นแบบเบา หันก่อ เป๋นฮากเหง้า หันก่อ เนี่ย มันเป๋นมา มันม่วน มันม่วนนะครับ ท่านไปก็คำนึงด้วยนะครับ ก๋านเขียนค่าวแบบพญาพรหมอะ เมินนานหลายปี๋ เมินนานหลายปี๋นี่มันถ้าอย่างมันน้อยไปหน่อยเนาะ ก็เอาเปลี่ยนเป๋นอันนี้ก็ได้นะ เมินนาน 100 ปี๋ เมินนาน 100 ปี๋ มา เอามันแต่ง เอาอันนี้ เอา ก็เลยเปิ้นว่าฟุบ ฟุบ <laughs> มันดี มาหลายร้อยปี๋ หลายร้อยปี๋ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะ ค่าวโบราณมีมาแต่เก๊า เป๋นฮากเหง้า มาหลายร้อยปี๋ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้ อันก่อนตี้เฮาจะเขียนอันบาทตี้ 2 ต่อนะ เฮามาอู้แถมแบบอันแบบอย่างนึ่งอะ ตี้มันเป๋นอันนี้เนี่ย อันต๊ายวรรคตี้ 2 เนี่ย มันเป๋นเสียงตรีต๋าย ตรีสั้น <laughs> เนี่ย เฮาจะเขียนอย่างใดนะครับ เฮาจะเขียนได้ อันนี้เป๋นบาทขึ้นต้นนะครับ เฮายังบ่อู้เถิงไอ้เป๋นบาทตี้ 1 ของบทต่อไปเตื้อนะครับ เฮามาอู้เถิงบาทตี้ 1 ก่อนนะครับ หันก่อ ค่าวโบราณมีมาแต่เก๊า เป๋นเสียงตรียาว ตรียาว หันก่อ เป๋นฮากเหง้า เสียงโทพิเศษ นั่น มันนานหลายปี๋ อันนี้เปิ้นฮ้องว่ามัน เวลาเปิ้นจ๊อยแล้วมัน มันโก้งลงนะครับ มันโก้งลง เปิ้นเลยเอาอันเสียงโทพิเศษมาไว้ตั๋วใต้วรรคสามเลย หันก่อ ค่าวโบราณ มีมาแต่เก๊า เป๋นฮากเหง้า มาหลายร้อยปี๋ เนี่ย เปิ้นจะจ๊อยกั๋นอย่างอี้ไหม ถ้ามันเป๋นอันนี้เนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่บ่าเดี่ยวเนี่ยมันมักจะเอาอันเสียงต๋ายมาไว้ตรงเนี้ย ถ้าอันนี้เป๋นอันเสียงต๋ายนะ เฮามาคอยตั๋วอย่าง อันตี้เปิ้นหมู่ อันตี้เปิ้นเขียนกั๋นมานะ อันตี้หันๆ มานะ มันอย่างอี้เนาะ อย่างเช่น อะหัง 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 อะหังวันตา วันตา <laughs> ดังดา ดังดา มันเนี่ย น้อมนบ น้อมนบ <laughs> น้อมนบ <laughs> เนี่ย อันความจริงบ่จ๋ำเป๋นจะต้องอันดังดา อันเนี้ย อันสระอาเนี่ย บ่ต้องมาใส่ก็ได้นะครับ อะหังวันตา อันดังดาน้อมนบ <laughs> อันนี้เขา มันสมัยบ่าเดี่ยวเขานิยมกั๋นแบบนี้นะครับ แม่ ก็จะเปลี่ยนเป๋นอย่างอื่นก็ได้นั่นน่ะ อะหังวันตา ขอน้อมขาบนบ อันหยังก็ได้นะ เนี่ย มันก็ขอน้อม วันตาขอน้อม เนี่ยเนาะ หันก่อ อันอย่างนี้ก็ได้นะ หันก่อ บ่ต้องสัมผัสก็ได้ ขอน้อม น้อม ขาบนบ แม่น แม่น ไอ้วรรคตี้สอง แม่นนะ ขออย่างนี้ก็ได้นะ หันก่อ แต่อัน <laughs> บ่าเดี่ยวนี้เขาจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ขอน้อมขาบนบเนี่ย เอาพิจารณาก่อนทีหลังนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ อันขอน้อมขาบนบเนี่ย อันนั้นเนี่ย แล้วอันนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเปิ้นเขียนอย่างนี้นะ อัน อะหังวันตาดังดาน้อมนบ ต้านตี้เคารพ <laughs> ต้านตี้ เอา เคารพ <laughs> เนี่ย มันเป๋นอย่างนี้นะ เคารพ มัน เนี่ย หันก่อ นบอันเนี่ย เอาเคารพ ลบ ลบกับนบเนี่ยมาสัมผัสกั๋นเนี่ย มันบัดเนี่ยมันผิดแบบอันโบราณไปไหม อะหังวันตาดังดาน้อมนบ ต้านตี้เคารพ นบนอบ นบ <laughs> นบนอบ นบนอบ ไม่ใช่ อันนั้นมันบ่นะ เคารพ ขาบไหว้ ขาบไหว้ ไหว้สา <laughs> ไหว้สานี่มันลงอัน โอ้ ต้านตี้เคารพ น้อมนบ น้อมนบ ขาบ นบ อันเติมขาบนี่นะ ก้มกราบ <laughs> ก้มกราบ <laughs> ก้มขาบไหว้สา เนี่ย มันเป๋นยังไง สมัยเนี้ยมันจะเขียน เปิ้นก็จะเขียนอย่างอี้นะ เนี่ย เออ มันอย่างใดแล้วครับ หันก่อ เฮามาผ่อแล้วมันเป๋นอย่างใดแล้วครับ หันก่อ เนี่ย ค่าวปกติแล้วเปิ้นจะอัน ต๊ายวรรคนี่มันจะบ่เหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลงเนี่ย บาทตี้นึ่งเนี่ยมันลง อันเนี่ย อันลานสามัญ หันก่อ อันมาตรี หันก่อ เสียงตรี หันก่อ ตรียาว แล้วมันต้องมาโน้มลงมาหน่อย มันต่ำลงมาหน่อยก็โทพิเศษเนี่ยนะ ลงมา มันลง อันเสียงจัตวา หันก่อ <laughs> อันนี้เหรอ อันตี้เขาเขียนมาน่ะ น้อมวันตา เสียงสามัญ หันก่อ นบ เสียงตรีต๋ายนะครับ มา <laughs> เอาเสียงตรีต๋ายมาใส่นี่ลบเนี่ย แล้วก็ลงสาเนี่ย หันก่อ มันผิดตรงนี้เนี่ย นบกับลบเนี่ย หันก่อ โบราณเปิ้นน่ะ เปิ้น เฮาไปกอยโบราณก่อนนะครับ เออ ไม่ใช่ว่าอันไปขี้อันไปว่าเขาบ่ได้นะ เฮาต้องมีหลักฐานโบราณไว้ว่าเขานะ เฮามาดูอันโบราณนะครับ โบราณเปิ้นว่าได้นะ อันเนี้ยเนี่ย อันในค่าวบทตี้ 13 ของ เลื่อนนะครับ หันก่อ บทตี้ 10 ค่าวหงส์หิน บทตี้ 13 นะครับ เปิ้นขึ้นอี้ หันก่อ บท 13 จักต๋ามปอกปิ๊ก ปิ๊กเนี่ย ปิ๊กนบ ปิ๊กนบ มันเสียงตรีต๋ายนะ ตรีสั้นนะ ปิ๊ก ปิ๊กนบ ปิ๊กนบ ปิ๊กน้อย ปิ๊กนิด เออ ไม่ใช่ <laughs> ปิ๊กนิด ปิ๊กนัก ปิ๊กนบ หมายมาเป๋นเสียงตรีต๋ายนะ จักต๋ามปอกปิ๊ก ติดต่อเกี้ยว เนี่ย แม่นนะ เกี้ยวเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ วรรคตี้ 3 เนี่ย มา เออ เปิ้นลงอย่างอี้เพราะหยัง เปิ้นจะเอาไว้จ๊อยครับ มัน ถ้าปิ๊กมานิก <laughs> เอานิกเนี่ยนะ ติดต่อนิกนิดอะไรอย่างเงี้ยก็ มันเสียงอัน มันไปยาวบ่ได้ครับ มันเสียงต๋ายครับ อันเกี้ยวเนี่ย หันก่อ บท 13 จักต๋ามปอกปิ๊ก ติดต่อเกี้ยว กลับคืนคะวา เนี่ย เปิ้นจ๊อยกั๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ เนี่ย เปิ้นเลยเอาเสียงโทพิเศษมาไว้ตะนี้นะครับ หันก่อ เฮาไปก้อยแถมบทแล้วนะครับ หันก่อ อันในค่าวหงส์หินน่ะ เออ หันก่อ เนี่ยหันก่อ บทตี้ 15 <laughs> บทตี้ 15 เนี่ย ปริปุณณา มัคคาสำเร็จ <laughs> อันเร็จนี่มันเสียงตรีนะครับ สำเร็จ ไม่ใช่สำเร็จนะครับ สำเร็จ <laughs> เสร็จจุหน้า ฮอดเติงเถิงถา หันก่อ เนี่ย หันก่อ ปริปุณณา หันก่อ สี่กำนะครับ หันก่อ มัคคาสำเร็จนะ เสร็จจุหน้า หันก่อ เนี่ย หน้า เอาเสร็จเนี่ยมาสัมผัสกับเร็จตังหน้าไป แล้วก็เอาหน้าเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ เปิ้นลงเสียงโทพิเศษนะครับ ต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย มันเกี่ยวกับก๋านจ๊อยนะครับ ถ้าเอาเม็ด <laughs> มาไว้ตรงนี้เนาะ มันเอื้อนบ่ได้ยาวกับไอ้เม็ดน่ะ เม็ดน่ะ เอาไหม เออ ไอ้เท็จเม็ดอะ อย่างมันยาวบ่ได้กับอันหน้านี่มันยาวได้ยังไง ปริปุณณา มัคคาสำเร็จ เสร็จจุหน้า ฮอดเติงเถิงถา หันก่อ อันนี้เนี่ย วิธีก๋านจ๊อยมันเป๋นอย่างอี้นะ เปิ้นเถิงเอามา <laughs> เอาเสียงโทพิเศษมาไว้อันต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย หันก่อ ไอ้บทขึ้นต้นเนี่ย บาทขึ้นต้นเนี่ย เออ ทีนี้เฮาไปผ่อ ปิ๊กไปผ่ออันของเฮาแล้ว อันตี้เขาเขียนมาปัจจุบันเนี่ย หันก่อ เนี่ย อะหังวันตา ดังดาน้อมนบ ตันตี้เคารพ ก้มกราบไหว้สา <laughs> มันนบกับลบ มันเสียงต๋าย มันอยู่ตรงนี้เนี่ย มันบ่ใจ้นะ บ่าเดี่ยวเนี่ย มันอย่างว่าขนาดเป๋นป้อครูนะครับ เออ อ้างว่าเป๋นป้อครูสมัยบ่าเดี่ยวนี้ บ่กี่ข้อหลายคนนะครับ <laughs> จึง โอ้โห นักนะครับ หันก่อ เออ ก็เขียนกั๋นยังใหญ่มานะ เขียนกั๋นใหญ่มา เออ มันบ่ไปผ่อของเก่าโบราณมาเขียนอย่างใดนะครับ เออ เนี่ย ผมตี้มาผมอู้นี่นะ ผมอยากบ่หื้ออันค่าวอันโบราณของเฮามันเพี้ยนกั๋นไปนะครับ เพี้ยนกั๋นไปนักหน่อยมาฮะ ทีนี้เฮามาแต่งอันนี้หรอก หื้อมันเป๋นลงด้วยเสียงจัตวานะครับ หันก่อ อ่านออกมา อะหังวันตา ดังดาน้อมนบ ท่านจะเอาเคารพก็ได้นะ เคารพ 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 เอาขาบไหว้เนี่ยก็แล้วกั๋น หันก่อ เอาขาบไหว้เนี่ย ไหว้มันลงเสียงโทพิเศษได้ไหมเนี่ย โทพิเศษ ลงเสียงโทพิเศษแล้วเนี่ย ขาบนบ อันนั้นได้ ได้ ได้ไหมเนี่ย เอาไหว้ เอาไหว้มาวางเนี่ย ไหม เอาไหว้มาเนี่ย อะหังวันตา ดังดาน้อมนบ เคารพขาบไหว้ ฮอดเติงเถิงถา ฮอด ฮอดก็ได้นะ ก็ฮอด ฮอดเติง เถิง เถิง เถิงถา เถิงนะ เถิงต๋า เถิงถา หันก่อ อันนี้มันนั่นเนี่ย ฮอดเติงเนี่ย ฮอดเติง แล้วก็เถิงถาเนี่ย เติงกับเถิงเนี่ยเป๋นอัน ค่าวโบราณนะ เปิ้นจะเน้นภายในวรรคนี่นะครับ หันก่อ เปิ้นจะเน้นภายในวรรคนี่ก็คือเอาเติงกับเถิงนี่มาสัมผัสกั๋นในวรรคนี่ หันก่อ ฮอดเติงแล้วก็เถิงถา หันก่อเนี่ย มันเป๋นยังไง เคารพขาบไหว้อันวันตา ดางดา น้อมนบเคารพขาบไหว้ ฮอดเติงถา มันไหว้นี่มันลากยาวได้ ท่านลองนะ อะหัง วันตา ดางดา น้อมนบ เคารพขาบไหว้ ฮอดเติงเถิงถา เนี่ย มันเป๋นอี้ค่าวอัน มันเป๋นอี้นะครับ ก๋านอันเขียนค่าวของอันโบราณ เปิ้นมีจุดประสงค์อี้นะ เปิ้นเอาไปอันจ๊อยครับ ค่าวจ๊อย มันบ่ใจ้เหมือนอัน บ่ใจ้เหมือนอันค่าวอันบ่าเดี่ยวนี้ก๋ายเป๋นสี่ๆ อย่างอี้เนาะ อย่างอี้ อย่างสี่ๆ หมดนั่นน่ะ แล้วก็มันก็เลย มันไปขลึกขลึกขลึกของจาวยอม หันก่อ มันก็จะไป ผมก็ยังบ่ค่อยชำนาญด้วย แล้วก็ อะหัง วันตา ดังดา น้อมนบ น้อมนบ เคารพขาบไหว้ ฮอดเติงเถิงถา เนี่ยนะ มันไปเป๋นจังหวะ จังหวะ จังหวะของเปิ้นนะครับ หันก่อ จังหวะของจาวยองตี้เปิ้นเอา ท่านก็ไปฟังนะครับ กู้ปี๋กู้ปี๋ เปิ้นจะมีวันตานก๋วยสลากนะครับ ตี้วัดพระธาตุละปูนนะ ท่านไปนั่งฟังนะครับ <laughs> เปิ้น อันเนี้ยเปิ้นห้ามกะโลงนะ เปิ้นจะเขียนเป๋นสี่ สี่ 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 อี้นะ ก็หันก่อ นะครับ หันก่อ ทีนี้ อันวิธีก๋านอันเขียนค่าวบาทตี้นึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ หันก่อ ก็คือมีอยู่สองแบบนะ ก็คือ อันแบบตี้นึ่งนั่น <laughs> คือ อันฉันทลักษณ์นั่นก็เอาหื้อผ่อแล้วเนาะ ฉันทลักษณ์มันเป๋นอี้ไหมเนี่ย ฉันทลักษณ์หันก่อเนี่ย มันเป๋นอี้ไหม จะอันวรรคนึ่งจะเป๋นสามสี่กำก็ได้ ลงด้วยเสียงจัตวาหรือสามัญ หันก่อ วรรคตี้สองนี่มันเป๋นสี่กำนะ ก็ลงด้วยเสียงตรี ตรีสั้นหรือตรียาวก็ได้ หันก่อ วรรคตี้สามนี่มันจะด้วยสามกำสี่กำก็ได้ แล้วก็ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง หันก่อ เสร็จแล้ววรรคตี้สี่เนี่ยมันจะลงด้วยเสียงจัตวานะ หันก่อเนี่ย สี่กำ หันก่อ อันนี้คือบาทขึ้นต้นนะ หันก่อ ทีนี้เฮาก็อันได้ไปอัน ได้ไปแล้ว หันก่อ ได้ไปแล้ว หันก่อ ก็คือบาทอันแบบอันวรรคตี้ 2 นี่เป๋นเสียงตรียาว <laughs> ตรียาวก็คือได้มาแล้ว หันก่อ ค่าวโบราณมีมาแต่เก๊า เป๋นฮากเหง้ามาหลายร้อยปี๋ อหังวันตา อันนั้นแบบอันวรรคตี้ 2 นี่เป๋นเสียงตรีต๋ายตรีสั้น หันก่อ อหังวันตา ดังดาน้อมนบ เคารพขาบไหว้ ฮอดเติงเถิงถา <laughs> เนี่ย โอเคนะ หันก่อ หันก่อ หื้อลงด้วยเสียงโทพิเศษนะ ก็แม่นเนี่ย ตั๋วเนี้ย <laughs> บ่าเดี่ยวนี้เขาเอาอันเสียงตรีต๋ายนะ มาลงเนี่ย มันเอื้อนบ่ได้ครับ ในความจริงแล้วไอ้นบกับไหว้เนี่ยมันเป๋นระดับเสียงมันเต้ากั๋นนะครับ เสียงตรีต๋ายกับเสียงโทพิเศษนะมันระดับมันเต้ากั๋นนะครับ เพียงแต่ว่าอันเสียงโทพิเศษนะมันลากยาวได้นะครับ เป๋นเสียงสระเสียงยาวนะครับ มันไอ้นบเนี่ยมันเป๋นสระเสียงต๋ายนะครับ มัน <laughs> ลากยาวบ่ได้ เสียงมันเต้ากั๋นนะครับ เสียงเต้ากั๋นนะ มันอย่างว่านะ ถ้าเป๋นโน้ตดนตรีนะ มันคือระดับเดียวกั๋นนะ ระดับเดียวกั๋นนะ อาจจะซอลฟาอย่างนั้นเต้ากั๋นนั่นน่ะ เพียงแต่ว่าไอ้ดำตั๋วขาว ตั๋วดำตั๋วขาวนั่นมันเต้ากั๋นบ่ได้นะ มันจะยาวหรือสั้นเนี่ย มันลากยาวได้ มันลากสั้นได้ มันเป๋น หันก่อ อันนี้เนี่ย หันก่อ บ่าเดี่ยวนี้เขาเข้าไปเข้าใจ๋ผิดกั๋นหมด ก็เลยเอา <laughs> อันนี้เอาเคารพเนี่ยมาไว้ อันตักทายไป นบ อันนั้นนี่เคารพ <laughs> เออ ก็อิดใจ๋นะครับ อันนี้ ขอเตือนหน่อยนะครับ ป้อครูตังหลายนะ เออ ตี้มาเขียนค่าวกั๋นแบบนี้อะ เออ คือไปผ่อของโบราณนะครับ เออ เปิ้นเขียนมาจาใดนะครับ ไปศึกษาหื้อพ่องนะครับ บ่ใจ้ว่าเอามาเผยแพร่หื้อลูกหื้อหลานไปเรื่อยนะครับ มันจะเพ้อกั๋นไปใหญ่นะครับ หันก่อ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ